คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้งความเงียบมันดังกว่าระเบิด โดยเฉพาะตรงแนวชายแดนที่ตอนกลางคืนไม่มีใครกล้าหายใจดัง มีเสียงลม เสียงใบไม้ แล้วก็เงาอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวแบบไม่มีเสียง เมื่อไม่กี่คืนที่ผ่านมา ทหารพรานหน่วยลาดตระเวนชายแดน เจอบางอย่างที่ไม่ควรเจอ คนกลุ่มหนึ่งเดินเป็นขบวนกลางดึก ไร้ไฟ ไร้แสง ไร้เสียง แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือ พวกเขาไม่ได้หลบกล้องครับ แต่เดินเข้ากล้องเต็มๆ เหมือนจงใจให้เห็นว่า พวกเขามาแล้วคำสั่งด่วนถูกส่งเข้ากองบัญชาการ แม่ทัพภาคที่2วางสายจากกรุงเทพแล้วพูดคำเดียว ปิดตายทุกด่านตั้งแต่พรุ่งนี้ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ในสนามรบจริงไม่มีคำว่าเตรียมตัวคำว่าสายไปจะดังขึ้นในวินาทีที่คุณลังเล แล้วนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความเงียบที่ระเบิดได้ทุกเมื่อ ชายแดนไม่เคยนิ่งครับ และครั้งนี้มันไม่นิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ปัญหาคือบางอย่างเริ่มผิดปกติตั้งแต่ต้นเดือน ที่ผ่านมารถขนของจากฝั่งกัมพูชาเคลื่อนเข้ามาตอนตี 2ไม่มีใครรู้ว่าใครสั่ง ไม่มีรายงานศุลกากร ไม่มีใบผ่านด่าน ไม่มีแม้แต่ป้ายทะเบียนที่อ่านออก เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยบางคนขอเปิดดูของในรถ โดนสายปริศนาโทรมาสั่งให้ปล่อยผ่านทันที ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่ง เพราะเบอร์นั้นไม่เคยโชว์ชื่อบนหน้าจอ หลังจากวันนั้นมีข่าวแว่วมาว่า หน่วยข่าวกรองกลางเริ่มจับสัญญาณเคลื่อนไหวจากฝั่งโน้น พิกัดที่เคยเงียบกลับกลายเป็นมีชีวิต เสียงเดินเท้า เสียงขุด เสียงวิทยุสื่อสาร และมีข้อความหนึ่งที่ทำให้แม่ทัพเงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดเบาๆว่า พวกมันกำลังสร้างค่าย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การสร้างค่ายทหารในพื้นที่ติดชายแดน มันไม่ใช่แค่การเตรียมพร้อม แต่มันคือการบอกว่าเราจะอยู่ตรงนี้คำถามคือ ใครให้สิทธิ์พวกเขา แล้วถ้าไม่มีใครให้ แล้วทำไมพวกเขากล้าทำกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเคลื่อนตัวตามแนวป่า มีอาวุธครบมือ แต่ไร้เครื่องหมาย ไม่มีธง ไม่มีสี ไม่มีชื่อ แต่มีกล้องอินฟราเรด แว่นมองกลางคืน แล้วก็ระบบสื่อสารที่จับไม่ได้บนเครื่องทั่วไป คนพวกนี้ไม่ได้มาเล่นครับ พวกเขามาเพื่อส่งสัญญาณ สัญญาณนั้นแม่ทัพไทยรับรู้แล้ว และคำสั่งคือ ตอบกลับแบบไม่ต้องใช้คำพูด ลวดหนามชุดใหม่ถูกขึงยาวตลอดแนว จุดลาดตระเวนเพิ่มเป็นทุกครึ่งชั่วโมง กล้องตรวจจับความร้อนเปิดตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญที่สุด ทุ่นระเบิดแถวชายแดนเพิ่งเปลี่ยนรถใหม่ จากรุ่นเก่าเป็นรุ่นตอบโต้ทันทีเมื่อเหยียบ แต่เรื่องที่คนไม่รู้คือ ในคำสั่งนั้นมีบรรทัดสุดท้ายที่เขียนไว้แค่สองคำ ยิงได้ ครูฟังคิดว่านี่แค่เกมโชว์กล้ามหรือเปล่า อาจจะใช่ถ้าฝั่งโน้นไม่มีคนเสียชีวิตไปแล้วสองคน แต่ที่น่าสงสัยคือ ไม่มีใครมาเอาศพกลับ เหมือนคนพวกนั้นไม่มีตัวตนในระบบเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องลักลอบหรือขนของเถื่อน แต่มันคือการข้ามเส้นแบบรู้ทั้งรู้ รู้ว่าไทยจะตอบโต้อย่างไร แล้วพวกเขายังทำ นั่นแปลว่า มีคนอยากให้เกิดเรื่อง เบื้องหลังของทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระหว่างท้องถิ่น แต่มันคือผลสะเทือนจากการเปลี่ยนผู้นำฝั่งกัมพูชา ฮุนมาเนตขึ้นแทนพ่ออย่างเป็นทางการ แต่ไม่ใช่ทุกฝ่ายที่ยินดี และมีบางกลุ่มที่ไม่อยากเห็นเขานิ่ง การปั่นป่วนชายแดนอาจจะแค่เป็นจุดเริ่มต้นของการกดดันรัฐบาลใหม่ และไทยกลายเป็นหมากที่ถูกบีบให้เข้าร่วมเกม คุณผู้ฟังครับ ทุกการเคลื่อนไหวบนสนามชายแดน มันไม่ใช่แค่เรื่องของสองประเทศนะครับ แต่มันคือสนามซ้อมก่อนศึกจริงที่ใหญ่กว่านั้นมาก ศึกที่ทุนต่างชาติกำลังใช้กัมพูชาเป็นสนามทดสอบ และใช้ชายแดนไทยเป็นตัวคัดกรองว่า ใครจะยอมหรือใครจะยืนหยัด แม่ทัพภาคที่สองของไทยไม่ได้พูดเสียงดังครับ แต่ทุกคำของเขาชัดเจนจนขนลุก ใครล้ำเส้น เจอดีแน่ นี่แค่ตอนแรกเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟัง ยังมีอีกหลายชั้นที่ยังไม่ถูกเปิด ยังมีขบวนลับที่ยังเดินอยู่ในความมืด แล้วยังมีคำถามที่ยังไม่มีใครกล้าตอบ ในตอนต่อไป เราจะพาคุณผู้ฟังเจาะเข้าไปในเกมซ้อนเกม ที่เบื้องหลังของขบวนลับอาจเชื่อมโยงถึงคนที่คุณคาดไม่ถึงคำถามคือ ถ้าเขาลอบเข้ามา ขนของที่ไม่ควรอยู่ในรถธรรมดา แล้วใครเป็นคนสั่งให้ปล่อยผ่าน แล้วถ้าไทยเงียบ ใครจะพูดแทนเรา ตอนที่สองเดือดกว่าเดิม คุณผู้ฟังต้องไม่พลาดครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทุกขบวนลับที่เคลื่อนไหวในเงา ไม่ได้มีเป้าหมายอยู่ที่แค่ข้ามชายแดน แต่บางขบวนมุ่งเข้ามาเพื่อทดสอบความกล้าของประเทศปลายทาง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มีขบวนรถจำนวนหนึ่งขับเข้าสู่เขตไทยในช่วงกลางดึก ใช้ถนนดินลูกรังที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นยังหลีกเลี่ยง ไม่มีไฟหน้า ไม่มีทะเบียน ไม่มีเสียง แต่ที่ชัดเจนที่สุดคือ ไม่มีใครขวางพวกเขาได้เลย เจ้าหน้าที่ด่านหน้ารายงานว่าพอรถหยุดตรวจ ก็มีสายลับโทรเข้ามาทันที เสียงพูดนิ่ง ๆ เพียงไม่กี่คำ ปล่อยไป อย่ายุ่ง แล้วสายก็ตัดหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ในระบบ ปัญหาคือของที่อยู่ในรถ ไม่ใช่ข้าวของเครื่องใช้ ไม่ใช่ของหนีภาษี แต่เป็นกล่องเหล็กทุบหนักหลายสิบกิโล ไม่มีสัญลักษณ์ ไม่มีรอยขีด ไม่มีเครื่องหมายใด ๆ และที่สำคัญ ไม่มีใครกล้าเปิดดู มีข่าวหลุดออกมาว่า ในกล่องนั้นอาจเป็นชิ้นส่วนของระบบสื่อสาร หรือไม่ก็อุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการก่อวินาศกรรมได้ แต่ไม่มีใครยืนยัน เพราะคำสั่งคือห้ามแตะ ห้ามพูด ห้ามบันทึก คุณผู้ฟังคิดเหมือนกันไหมครับว่า ถ้ามันเป็นเพียงของธรรมดาทำไมต้องกลัวการตรวจค้น แล้วทำไมต้องมีคนสั่งปิดปากเจ้าหน้าที่ด่านหน้า ความขัดแย้งที่แท้จริงเริ่มจากตรงนี้ ทหารลาดตระเวนไทยเริ่มจับสัญญาณบางอย่างในคลื่นความถี่ที่ไม่เคยเจอ คลื่นสื่อสารที่ไม่มีชื่อรหัส ไม่มีการเข้ารหัส แต่มีประโยคสั้นๆ ที่ทำให้ทีมข่าวกรองต้องเงียบไปนานหลายนาที ค่ายเก่าพร้อมแล้ว เริ่มรอบใหม่ได้ ประโยคนี้อาจไม่มีอะไรถ้าคุณไม่เคยอยู่ในสนามข่าวกรอง แต่คำว่าค่ายเก่า หมายถึงจุดซุ่มเดิมที่เคยถูกใช้เมื่อ 10 ปีก่อน และรอบใหม่ไม่ได้แปลว่าขนของ แต่หมายถึงการทดสอบสนามรบอีกครั้ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าป่าบางผืน เคยเป็นสนามฝึกของกองกำลังพิเศษที่ไม่ขึ้นกับรัฐบาล และตอนนี้มันถูกทำความสะอาดใหม่ มีการปูทาง มีเสบียง มีจุดพัก และมีเสาไม้สำหรับแขวนเครื่องส่งสัญญาณที่ซ่อนอยู่หลังใบไม้ คำถามคือ ใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมาใหม่ และใครอนุญาตให้มันเกิดขึ้นอีกครั้ง หน่วยข่าวกรองของไทยระบุว่า จุดที่พบค่ายใหม่ อยู่ห่างจากชายแดนเพียงไม่ถึง 2 กิโลเมตร ถ้าเกิดการยิงตอบโต้ เสียงกระสุนจะข้ามเส้นเขตแดนในไม่กี่วินาที ความจริงที่ถูกปิดไว้มานานคือ มีขบวนลับจำนวนหนึ่ง ไม่ได้ขนของเพื่อการค้า แต่ขนอาวุธบางชนิดที่มีเฉพาะในกองทัพบางประเทศ สายข่าวรายหนึ่งจากฝั่งกัมพูชาเล่าว่า มีบุคคลในเครื่องแบบที่ไม่ติดยศ มาเยี่ยมค่ายกลางป่าทุก3 วัน ไม่มีใครรู้ชื่อ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ทุกครั้งที่เขามา เงื่อนไขเปลี่ยนทันที มีการเรียงอาวุธใหม่ มีการวางแนวกระสอบน้ำใหม่ แล้วก็มีการสั่งให้เตรียมความพร้อมรับแสงสว่าง แสงสว่างในที่นี้ไม่ใช่พระอาทิตย์ แต่มันคือแสงจากปลายกระบอกปืน คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าสงครามเงียบไหมครับ มันไม่ได้เริ่มจากเสียงปืน แต่มันเริ่มจากการขยับแบบไม่มีเสียง เริ่มจากการเดินหมากเล็กๆ ที่ดูไม่สำคัญ แต่เมื่อรวมกัน มันคือรูปแบบของการรุกที่ไม่มีใครกล้าพูด และที่น่ากลัวที่สุดคือ ไทยกำลังถูกดึงเข้ามาในเกมนี้ เบื้องหลังขบวนลับเหล่านั้นมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายทุนจากต่างชาติ ไม่ใช่แค่ประเทศเดียว แต่เป็นกลุ่มทุนที่ต้องการเปิดเส้นทางใหม่เพื่อขนรับทรัพยากรที่ไม่ต้องผ่านจีน ไม่ต้องผ่านลาว แต่ใช้กัมพูชาเป็นจุดส่ง และไทยเป็นทางผ่าน พวกเขาไม่ต้องการด่าน ไม่ต้องการเจ้าหน้าที่ และไม่ต้องการคำถาม พวกเขาต้องการเส้นทางลับที่มีเจ้าหน้าที่เงียบ และประเทศที่ยอม คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของคนลักลอบธรรมดา นี่คือเกมซ้อนเกม ที่มีผู้เล่นตัวใหญ่ในเงา และไทยอาจกำลังจะกลายเป็นทางผ่านโดยไม่รู้ตัว แม่ทัพภาค 2 พูดไว้ชัดว่า ถ้าเราไม่ตัดไฟแต่ต้นลม อีกไม่นานไฟจะไหม้ทั้งชายแดน แล้ววันนี้คำสั่งเริ่มต้นแล้ว ด่านหน้าถูกเสริมกำลัง แนวป่าโดนเฝ้า 24 ชั่วโมง กล้องทำร้อนจับทุกการเคลื่อนไหว และเสียงจากวิทยุปริศนาที่ว่า ค่ายเก่าพร้อมแล้วมันกำลังจะถูกตอบกลับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าสนามรบในศตวรรษนี้ ไม่ใช่เรื่องของทหารอีกต่อไป แต่เป็นสนามรบของเครือข่ายการเงินและอิทธิพล และถ้าไทยยังเงียบ วันหนึ่งเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของชายแดนของตัวเอง ตอนต่อไปจะถึงจุดที่เงียบไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะแม่ทัพไทยได้พูดบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดมาก่อน คำพูดที่เรียบง่ายแต่ฟังแล้วถึงกับขนลุก ใครล้ำเส้น เจอดีแน่ เจอกันในตอนหน้า คุณผู้ฟังต้องไม่พลาดครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีบางคำพูดของคนที่ไม่ต้องพูดเสียงดัง แต่พอพูดออกมาเมื่อไหร่ คนทั้งกองพันเงียบทันที ใครล้ำเส้นเจอดีแน่ คือคำพูดเดียวจากแม่ทัพภาคที่สองที่ทำให้ทุกฝ่ายรู้ว่า เกมนี้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะนี่ไม่ใช่คำเตือน ไม่ใช่คำปราม แต่คือคำสั่ง ปัญหาเริ่มชัดขึ้นหลังเหตุการณ์เมื่อ 3 คืนก่อน ทหารลาดตระเวนพบรอยเท้ากว่า 7 ชุด ในป่าทึบห่างจากชายแดนเพียง 1.3 กิโลเมตร เส้นทางนั้นเคยเป็นแนวซุ่มยิงเมื่อ 10 ปีก่อน และตอนนี้มันกลับมาถูกเหยียบย่ำอีกครั้ง ที่แปลกกว่านั้นคือ กล้องตรวจจับความร้อนไม่ทำงานในเวลานั้นพอดี คลื่นถูกรบกวน เสียงขาดสัญญาณ และเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุ พบเพียงเศษพลาสติกสีดำ กล่องเปล่า และเศษอาหารทหารสำเร็จรูป มันคือสัญญาณว่ามีใครบางคนแอบผ่านเข้ามา พร้อมอุปกรณ์สื่อสาร และไม่ต้องการให้ใครรู้ ความขัดแย้งเริ่มแหลมคมขึ้น เพราะไม่ใช่แค่การแอบผ่าน แต่มีการขยับแนวของฝั่งกัมพูชาเข้ามาใกล้กว่าเดิม จากเดิมห่างแนวชายแดน 3 กิโลเมตร เหลือเพียง 1.5 พวกเขาอ้างว่าเป็นค่ายพักแรมชั่วคราว แต่มีลักษณะเหมือนค่ายฝึกทางยุทธวิธี มีคูม้าม มีเส้นแนวยิง และมีที่ตั้งกล้องส่องทางไกล แม่ทัพไทยเดินทางด่วนลงพื้นที่ ไม่ผ่านพิธี ไม่แจ้งล่วงหน้า เมื่อไปถึงเขาพูดเพียงประโยคเดียวกับผู้ใต้บังคับบัญชา เตรียมพร้อมเต็มขั้น ใครล้ำเส้นยิงเตือนทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การสั่งให้ยิงเตือนในภาษาทหาร ไม่ใช่การยิงขึ้นฟ้า แต่คือการยิงเฉียดเป้า ใกล้พอให้รู้ว่าถ้าไม่หยุด ก้าวต่อไปคือความตาย และคำสั่งนี้เริ่มปฏิบัติจริงแล้วเมื่อคืน จุดปะทะแรกเกิดขึ้นที่ชายแดนจุดหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษฝั่งไทยตรวจพบการเคลื่อนตัวแปลกๆจากแนวป่า เมื่อส่องกล้องไปก็พบเงาคนเคลื่อนที่แบบซิกแซก เหมือนผ่านการฝึกมา ทหารไทยยิงเตือนขึ้นฟ้า ไม่มีการหยุดจึงยิงเฉียดเป้า แล้วเสียงตอบกลับคือ เสียงกระสุนจากอีกฝั่งที่ยิงสวนมา การปะทะกินเวลาไม่ถึง 5 นาที ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต แต่รอยเลือดข้างรั้วลวดหนาม บอกทุกคนว่า นี่ไม่ใช่การลอบเข้าอีกต่อไป แต่มันคือการทดสอบขีดจำกัด คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้เริ่มบานปลาย เพราะเมื่อฝ่ายทหารเริ่มขยับ การทูตก็เริ่มตึงเครียดตามมา ตัวแทนจากสถานทูตกัมพูชาถูกเชิญเข้าพบ แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้รับรายงานการส่งกำลัง ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันด้วยหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียม และคลิปจากกล้องตรวจจับที่ชัดเจนว่ามีกลุ่มคนพร้อมอาวุธเคลื่อนตัวเข้ามาในเขตต้องห้าม และที่สำคัญกว่านั้นคือ เสียงวิทยุที่ดักจับได้ ลอบเข้าตามแผนสร้างแรงกดดันต่อแนวตะวันตก นี่คือเสียงจากฝั่งโน้น ที่พูดชัดเจนว่าการเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือแผน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคำว่าแผนในภาษาทางการทูตคือภัยต่อความมั่นคง และเมื่อมันมาจากปากของผู้ก่อเหตุเอง ทุกการตอบโต้จากฝ่ายไทยย่อมกลายเป็นชอบธรรม แม่ทัพจึงไม่รอช้าคำสั่งใหม่คือ ให้ติดตั้งระบบตรวจจับระยะไกลครอบคลุมเพิ่มจุดประทะจำลองให้ทหารได้ฝึกการตอบโต้ และส่งหน่วยรบพิเศษเข้าแนวชายแดนประจำทุกช่วงค่ำและที่สำคัญที่สุดคือ การส่งสัญญาณเงียบไปถึงอีกฝั่ง หากยังขยับเข้ามาอีกเพียงเมตรเดียว กองกำลังจะไม่ได้รับการเตือนอีกต่อไป คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือเส้นแบ่งใหม่ของภูมิรัฐศาสตร์ไทย เพราะถ้าไทยยอมครั้งนี้ เขตแดนจะไม่เหลือความหมาย และหากเรายังเงียบ เกมที่เราไม่ได้เลือกเล่น จะกลืนเราทั้งหมด ตอนนี้คือวินาทีที่ไม่มีที่ให้ลังเล ไทยไม่ใช่ฝ่ายที่เริ่ม แต่เราจะไม่เป็นฝ่ายจบแบบเงียบๆ เกมนี้เริ่มด้วยเงา แต่มันจะจบด้วยแสง ไม่ว่าแสงนั้นจะเป็นแสงแดด หรือแสงจากปลายกระบอกปืน คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดที่คุณได้ยินคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นตรงแนวชายแดน ไม่ใช่ในข่าว ไม่ใช่ในแถลงการณ์แต่ในสนามที่ดินใต้เท้ายังอุ่นจากรอยเท้าของใครบางคน อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่คุณหลับตา บางคนกำลังลืมตาเฝ้าแนวชายแดนแทนคุณอยู่ และพวกเขาพร้อมจะลั่นไกถ้าใครล้ำเส้นแม้แต่ก้าวเดียว